เกลี่ยเขาเนี่ยน้องเขาจะแห้งไวกว่าเนี่ยเวลาเรายิ้มนะคะ เราก็จะไม่มีลิปติดอยู่บนฟัน จูบติดไหม แกมให้ทุกคนดูนี่นะคะ ถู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 กินไข่ตุ๋นแกมกินโยเกิร์ตนะคะ และแกมก็กินปูอัด แล้วก็มีไอศครีมอีกหนึ่งแท่ง สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวลิปตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Ran Cosmetic เมื่อวานนี้กลับมาถึงบ้านเห็นกล่อง พี อาร์ นี้ แล้วแกมีความรู้สึกว่าฉันต้องตรงมาทำรีวิว แล้วก็มาทำสวอชให้ทุกคนดูแบรนด์ Ran Cosmetic นะคะ เป็นแบรนด์ของคุณแม่ป้อมวินิต ซึ่งคุณแม่ป้อมวินิตนะคะ แกมให้ทุกคนดูตาตรงนี้นิดนึง คุณแม่ป้อมวินิตนะคะ เป็น makeup artist ชื่อดังให้กับดารา ดังๆเซเลบหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบคุณแม่ชมพู่อารยา หรือว่าคุณดิวอริสลานะคะ งานผิวแกมวันนี้เนี่ยโอ้ยผิวดูเป๊ะมาก แน่นอนใช้ Ran Foundation ใช้แป้งฝุ่นของ Ran นะคะ แล้วก็ใช้แป้งพับของ Ran ด้วยใช้ไปเลย สาม ตัว ซึ่งแต่ละตัวนี้นะคะ แกมได้ทำรีวิวแยกไปแล้ว ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆของแต่ละตัว เมื่อสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าของแกมได้เลยนะคะ และในส่วนของวันนี้ค่ะทุกคนวันนี้ ได้กล่องนี้มาเราจะมาเปิดน้องเขาไปพร้อมๆกัน ซึ่งแกมอะแอบเปิดไปแล้ว <laughs> แกมแอบเปิดน้องเขาไปแล้วช่วย ในกล่องของเขานะคะ ก็จะมีลิปด้วยกันสามเฉดสีนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าลุคของน้องนางแบบคนนี้นะคะ เราพยายามทุกคน ไม่เหมือนไม่เป็นไร แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสวอชลิปน้องเขาให้ดูกันนะคะก็ลิปรุ่นนี้นะคะ มีชื่อว่า Ran Nude Mood Matte Lip Color ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นลิปครีมเนื้อเนียนนะคะ สีแน่นติดทนนานเบาสบายปาก มี Fix and Lock Technology Film Polymer คือทำให้ลิปติดทนนานด้วยนุ่มลื่นด้วย แล้วก็มีความเรียบสนิทไปกับริมฝีปากเรา เกลี่ยง่ายมีส่วนผสมของ cocoa oil argan oil แล้วก็วิตามิน อี นะคะช่วยทำให้ริมฝีปากเรียบเนียน แล้วก็มีความชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน แกมขอหยิบสี ศูนย์หนึ่ง ให้เพื่อนๆดูนะคะ packaging เขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเปิดออกมาเนี่ยหัว applicator จะเป็นแบบนี้ ราคาตัวนี้อยู่ที่แท่งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีวางขายอยู่กันทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ ก็จะมีสีอมน้ำตาล สีชมพูนูดนะคะ แล้วก็สีแดงก่ำอมน้ำตาล เขาบอกว่าจะเป็นโทนสีนูดที่แต่งได้กับทุกลุค แล้วก็เข้ากับทุกสีผิวนะคะ ทีนี้เรามาสวอชน้องเขาบนแขนแกมบนปากแกมนะคะ แล้วเดี๋ยวแกมมารีวิวเฉดสีว่าสีน้องเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวเนื้อเขาแล้วก็จะมาทดสอบความติดทนนานกันนะคะ ว่าแล้วก็ไปดูสวอชกันเลยค่ะ
Maybe I've been going nowhere lately. It's time to start all over and go for it. 'Cause they don't even, they don't even know me yet. But that's something I don't regret. Every night I close my eyes and see only lavender dreams, baby. What can I do when a million things are running through? Million things I can't undo. I just sleepwalk, I just sleep talk. That's all I got. What can I say with a million things I can't erase? Million people I can't save.
ดูสวอชกันไปครบแล้วทั้งหมด สาม เฉดสีนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้างสามารถคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะ จะบอกว่าทั้ง สาม เฉดสีนี้นะ สวยทุกสีทุกคนบอกเลยว่าเป็นสีที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้บ่อยๆแน่นอน แต่แกมีความรู้สึกว่าสีศูนย์หนึ่งเนี่ยน่าจะขายดีมากๆมากๆสีปากแกมตอนนี้นะคะ คือสีศูนย์หนึ่งนะคะ รอบๆปากแล้วก็สีศูนย์สามนะคะ ข้างในปากนี่ เป็นสามสีที่มีความรู้สึกว่าเหมาะสำหรับทุกสถานการณ์แล้วก็แต่งได้ทุกลุคจริงๆนะคะ เกลี่ยให้เนื้อสีเบาๆ ดูแบบเบลอๆ blend blend ก็ได้นะคะ หรือจะบิ้วเนื้อให้เนื้อแบบปากเจอเจอปากแน่นๆ สีแน่นๆ ก็ได้เช่นเดียวกัน พูดถึงเนื้อน้องเขากันบ้างนะคะ แกมหยิบสีศูนย์หนึ่งขึ้นมานะคะ เล่นเนื้อเขาให้เพื่อนๆดูนะคะไอแว็บแรกเนี่ยเขาจะมีความเป็น เนื้อครีมจริงๆ อย่างที่เขาบอก แล้วก็เราจะได้กลิ่นเหมือนงานแบบลิปสติกสมัยก่อน แต่ว่าผสมกลิ่นอะไรบางอย่างเข้าไป ซึ่งอันเนี้ยแกไม่สามารถอธิบายไม่สามารถอธิบายได้ว่าน้องเขาคือกลิ่นอะไร เพื่อนๆลองไป ดมดูได้นะคะ แต่ว่าสำหรับแกมกลิ่นเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่นะคะเวลาลงไปแล้วใช่ปะน้องเขาจะเป็นเนื้อครีมนะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเกลี่ยเขาเนี่ย เขาก็จะมีความเป็นฟุ้งๆ blend blend อย่างนี้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าอยากเติมสีให้น้องเขานิดนึงเนี่ยอาจเติมได้ ด้วยความที่ว่าลิปตัวนี้นะคะ เป็นลิปเนื้อครีมนะคะ ถ้าเพื่อนๆเกลี่ยเขาเนี่ยน้องเขาจะแห้งไวกว่า ถ้าลงไปแบบสีแน่นๆแบบนี้เลยเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าน้องเขายังมีความวาวอยู่เลย ถ้าน้องเขายังมีความวาวอย่างนี้อยู่แล้วเพื่อนๆยิ้มหรือเพื่อนๆพูดนะคะ เขาจะมีอาการติดฟันนิดนึง สิ่งที่เพื่อนๆทำได้นะคะ ก็คือการใช้เทคนิคเวลาการทาลิปสีแดงก็คือใช้นิ้วเนาะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบจวบจวบออกอย่างนี้นะคะ ลิปข้างในเนี่ยก็จะหลุดออกไป เพราะฉะนั้นในขณะที่น้องเขากำลังแห้งอยู่ ถ้าเพื่อนๆพูดหรือถ้าเพื่อนๆเม้มปากนะคะ เขาจะมีอาการแบบหนืดนิดนึง แล้วก็มีอาการแบบปากจับกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องรอให้น้องเขาแห้งสนิทเพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ติดฟันเพื่อนๆเนี่ยเวลาเรายิ้มนะคะ เราก็จะไม่มีลิปติดอยู่บนฟัน แล้วก็เวลาเม้มปากนะคะ น้องเขาจะไม่หนืด เนี่ย แกมเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นเนื้อ matte matte อยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะไม่ชอบความ matte นี้ คือเวลาทาไปแล้วนะคะ เวลาเขาแห้งตัวแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกถึงความ matte นิดนึงอะทุกคน แต่ว่าไม่เยอะที่มาพูดถึงเรื่องความติดทนนาน จูบติดไหม นี่ ต้องรอให้แห้งสนิทจริงๆ ถึงจะจูบไม่ติด มันเม้มปากแล้วเหนียวแสดงว่าเขายังแห้งไม่สนิทนะคะทำให้ทุกคนดูนี่นะคะ ถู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  เหมือนแบบเรากำลังพูดอยู่นะคะ ให้ทุกคนดู น้อยมากแทบไม่เห็นเลย แทบไม่เห็นเลยฉันจะถ่ายวิดีโอ footage ให้ดูอีกทีนึงว่าเวลากินข้าวนะคะ สีลิปเขาเนี่ยเหลือมาประมาณไหนนะกันเนาะ
นี้นะคะ แกมกินไข่ตุ๋นแกมกินโยเกิร์ตนะคะ และแกมก็กินปูอัด แล้วก็มีไอศครีมอีกหนึ่งแท่ง เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าน้องเขาไม่ได้มีความมันออกมาเท่าไหร่ ลิปรุ่นนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใส่แมสหรือว่าอยู่เฉยๆนะเขาจะแบบไม่ได้หลุดมาก แต่ว่าถ้ากินข้าวนะคะ น้องเขาก็จะมีหลุดๆประมาณนึงนะคะ แล้วก็ตรงขอบขอบปากเนาะเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าน้องเขาเนี่ยยังเหลือสีลิปอยู่นะคะ ได้ทำการสวอชน้องเขาบนแขนใช่ปะแล้วก็ลองใช้กระดาษทิชชู่เปียกเนี่ยลองเช็ดดูนะคะ ลบยากประมาณนึงเลย มีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอ่อทาเล็บรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ใส่แมสเฉยๆ แล้วเวลาลบออกเนี่ยอาจจะต้องใช้พวกเมคอัพรีมูเวอร์นิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลากินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้สีประมาณนี้ สีสวยเลยไม่ได้แย่ แค่หลุดตรงข้างในปากนิดนึงนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปเล่นกันดูได้นะคะ
นะคะสำหรับรีวิวลิป Ran Nude Mood Matte Lip Color นะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะ มีวางขายด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม เฉดสี สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เขาบอกว่ามีขายที่ EVEANDBOY Beautrium Watsons แล้วก็ Multi เพื่อนๆสามารถลองไปสวอชสีเล่นดูได้ว่าเวลาอยู่บนสีผิวเพื่อนๆแล้วนะคะ น้องเขาเป็นสีประมาณไหน ถ้าใครได้สีไหนมานะคะ คอมเมนต์มาได้ข้างล่าง หรือถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้ข้างล่างเหมือนกัน ปกตินะคะแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องเกมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เกมลาไปก่อน ไปแล้ว บาย